ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องวันนี้ก็พบกับบ่าวโจนัส ชาแนลมากับสาวสกลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมื้อนี้เฮาหวางเนาะสาวสกลเนาะแต่เช้าเนาะมาเลาะหาหน่อไม้เมื่อหาแนวกินเช้าครับเอาเข้ามาปลาหน่อไม้เขาก็เลยมาเปิดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหลังจากที่บ่พอกันนึง <laughs> ที่จะเป็นหวัดพี่น้องเอ้ยนี่เฮาก็มาก็พอเลย แหนงเป็นแหนงหน่อไม้ กระสะเนาะครับเนาะ นี่จะน้ำพี่น้อง นี่ไข่ปลา อืม ที่เลี้ยงนี่
หาหน่อไม้แล้วเราก็สิได้เมื่อเปิดร้านเนาะ
จ้ะ
นี่
ของเนียงครับไปครับ
บ่าวโจนัสกำลังสิเอาหน่อไม้ เสียงลูกชายเพิ่นเด้อจ้ะบ่แม่นเสียงงัวน้อยอยู่ไส เพิ่นเพิ่นว่าพ่อเพิ่นหาหยัง อืมหล่นลงน้ำซ้ำบ่
ลงน้ำซะบ่ โอ้ยพะโล จะไปใส่กับไปนะ มึงมึง จะไป
เบิ่งมันสิตกน้ำนะลูก พอแห้งลงยากเด้อหั่น
จะบอกไปเด้อมาตัวตาย
ระวังเด้อระวังเด้อ เบิ่ง เป็นชันๆลงเด้อจ้ะ เป็นแบบหม่องชันๆลงแล้วก็ ห่วยเพิ่นเนาะมาหาอยู่หน้าเพิ่นเนาะจ้ะ มายามแลง แต่ว่า ก็พอมันใกล้น้ำมันก็เลยพอมีกินมีอยากเนาะจ้ะ ออกบ่หลายออกลงถ้วยสองถ้วยนี่ก็พอกินอยู่ดอกจ้ะ โอ้ยความทุลักทุเล เอาได้บ่ เอาความเก่งของบ่าวโจนัส หึ เอาไม้เคลียร์ติแหละ นั่นได้แล้ว ระวังเด้อน้ำเด้ออยู่ตรงหัวเด้อ นั่นน่ะ
มันมาซอยได้ผลูที่มันอยู่ลงน้ำ
<laughs> ไปจ้ะ เราสิไปหาเบิ่งกอใหม่อีกเนาะ กำลังตีทางจ้ะ ไปริมริมน้ำแต่ว่าสาวสกลสิบ่ย่างทางนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวมันสิล่ม
ไปที่ไหน ไอ้ก้อนห้องผม
สาวสกล สาวสกลสิย่างขึ้นเพื่อเรื่องเรื่องพุ่น เดี๋ยวสาวสกลสิย่างขึ้นไปถ่าเทิงพุ่นเด้อ พูนเพิ่นอยู่ข้างล่างพูนไกลกันอยู่เลยจ้ะ บ่าวโจนัดอยู่ริมน้ำหน่อไม้อันนี้น้ำหลายหลายเนาะ
เดี๋ยวไม่ได้ความเจ็บปวดฉันอยากมาใหม่
อืม มันบ่แม่นยามมันเนาะจ้ะเฮาเลยเลือกกินบ่ได้
ออกไปซ่องกอ ได้เลือดมาเลย
อืม
โอ้ย
ฟังแต่เสียงห้องแต่อีตน มาแต่ไส ไปกินน้ำบ่ เหนื่อย อืมฟังเสียงเอา มันนอใหญ่บ่หรือจังใด
ทำกัน
บ่ได้ยินแต่เสียงดังพวดโลดนะ
โอ้โห จับไปเดียว ถ้าจะป้ายอ่อนๆ
อืมก็เสียดาย
โอ้ยดีจัง
บ่ได้ซ้ำบ่ โอ้ยแต่อีตน ความทุลักทุเลในการเอาหน่อไม้ แต่ว่าบ่าวโจนัดนี่หาหน่อไม้เก่งๆเด้อจ้ะหาเห็ดก็เก่ง เห็ดเพาะแฮ่งเก่ง อืม สองหน่อค่ะ
มืออีกก่อน
เดี๋ยวถ้าบ่าวโจนัดขึ้นมาก่อนเด้อจ้ะสิสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะ น่ะมุดออกมาแล้ว <laughs>
หนัง
คือเห็นหน่อเดียว ฮะ
ฮะ
คือเห็นหน่อเดียว
โอ้ย
ใส่
นี่
เออใส่เบิ่งกันน่ะ เออ
ของ
ฮะ ไปหากอไม้ต่อจ้ะ เอา
เสียงก็บอก
สิมานบ่มื้อนี้
น้ำ
สิพอได้แกงบ่
พอได้แกงครับ
ไปแม่นบ่ <laughs>
พอได้ออก
แหนงมันเนาะ เอา
ยกแขนเขาหักกันจะอักเลย
แม่นอยู่ดอก
อ่ะ มันจิบปวด
แลกมาด้วยความอร่อย
มือโต
ฮะ
เต้นเอา
แตนแตนบ่
เออไปออก
ออกมาออกมาออกมาอันนี้
เฮ้ย
มันสินอคือกันเออนี่นี่นี่นั่นนั่นละ แนงลงไปจูด
ดีดี
อืม ไป
เห็นทำไมโดดหิน
แม่น
น้ำมันหลดลงมันก็ออกพี่มึงแง
อืม
อุ้ย คักเลย ไปเบิ่งข้างหลังอีกครับ
ใช่อีก
อืม แบบปวดอวดเลยนี่
คือว่าเอามีดมาฟันเอา
อ่ะเอาได้ถึงมาในกระตา
อืม
วางกระตาไม่หนอกเลยพี่น้อง
ใช่ อืม
น้องด่วนเลยไปครับ
มันได้อีก
ไปอืม แกงเสียบกันเลยนี่
มดกัดไทยถ้อยหนู ไทยทอยไทยทอยนี่ผมผมเออนั่นแหละ เอา อืม
อืม
เดี๋ยวหาเลาะเคลียร์ไปแถวนี้เรื่อยๆจ้า นั่นน่ะ เปาะอืม ฮะ
เขาตายไปแล้ว
บ่ อุ้ยเบิ่งความทุลักทุเล เอาเอา หมดมา เมื่อ มันขายฝึกทหารเลย เห็นอยู่ปะ อืมมึงสิก่อนเอาใหม่
เห็น
ฮะ
เห็น
อันเดอยู่ก่อน
โอ้เนียงมาบ่
จ้า โธ่เกือกเอาเลยเออหันละ อ่า อย่าเฝ้าอยากไล่เสียงมันกระดิ่งเด้อจ้ะ งัวหน่อยตัวนี้มันดื้อ <laughs> กงแก้งกงแก้งอยู่บน เอาโยนมาอืมงาน มาออกมา ได้ปะ
ได้บ่
ได้ปะ
อุ้ย เนียงเดียวกัน
หืมคนละแหนงนี่ตัวหนึ่ง หืม ลุ่น ลุ่นว่าสิได้หรือบ่ได้
ยาวเลยบ่
มันยาวบ่ โอ้นี่ได้แหนงหนึ่งนี่ เห็นอยู่บ่
ดิไล่เนียงอยู่เลย
บ่นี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 ่
เนี่ย มีแกงตายอีก
อืม
ก็ขอเลย
สองสาม มาละ
เอาเร็วบ่ได้ มีแต่น้ำ
ไปเคลียร์พื้นที่ก่อนเนาะ
อืม นี่ดี
อืม นี่อยู่ข้างนอกนี่อันนึงเห็นอยู่บ่
ใช่
บ่บ่นั่นน่ะ
โอ้นี่
จ้านั่นแหละ อืม
ถ้าบุฟังเลย
ไป นั่น ไปมานี่ อือเอา
เจ้าก็จะเกาะแต่ข่อยหลาย ติดน้ำ ไปเที่ยวได้พี่น้อง อย่าบ่คือ
นั่น โอ้เก่ง น่า
ชึบ
ไปมานี่ อันนี้ว่าจะนั่งกำลังเคลียร์พื้นที่เด้อจ้ะ ไปซุ่มๆว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เห็นปลายซุ่มๆเพิ่นว่า
โอ้ยออกได้หัวขาดเลย
เดี๋ยวให้บ่าวโจนัดเคลียร์พื้นที่ก่อนจ้า อืม อืมอ่อนอยู่เด้อ ซับแล้วบ่ ห่าน
เพิ่นกำลังอันอยู่คัดคอ
ฝนบ่ตกเนาะ
แต่มันก็แค่นี้อยู่ พอได้แกงรวมกันอยู่ดอกพี่น้อง
อืม จ้า
ไป
อ้าวจ้า เฮาก็สิพากันออกเมือแล้วเนาะ
พี่น้องครับ แม่นผลงานทั้งหมดพอได้แกงอยู่ครับ ทั้งนอทั้งแหนงเนาะ
จ้า
ได้แกงเสาหนึ่งอยู่ครับสำหรับเพลงได้กับบาเจ้านายกับฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องครับมักกะไหลถึงใจก็แชร์นะครับเนาะกดติดตามให้น้ำเนี่ยก็ขอบคุณครับผมสำหรับเป็นเฮาสองคนขอตัวลาไปก่อนสาธุก่อนเนาะ
จ้า
พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ